สวัสดีครับ โอ้โหครับตัวนี้ cos มาแล้วนะครับเพื่อนๆดอยอยู่หลายวันนะครับอ่าใช้คำว่าดอยไม่ได้ คือลงมาหลายวันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยลงมาโซนนี้นะครับ คุณดูนะครับ อ่าต้นทุนผมแถวๆ ศูนย์จุดสองห้า ดอลนะครับ ก็ตั๋วลงมาแล้วนะครับ ซื้อไปล้านกว่านะครับ วันก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาโซนนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยวันนี้ดูทีครับ ชัดเจนไหมครับผมไปแล้วนะครับผมโอ้โหนะครับหนึ่งบาทได้หรือเปล่าวันนี้ นั่นไอสองจุดสองเจ็ดแล้วนะครับผม ศูนย์จุดสองเจ็ด แล้ว โอ้โห ดีใจสักนิดนึงนะครับ แนวต้านที่ผมตีไว้นะครับโซนนี้เลย นะครับตาม frame day ลุ้นกันต่อไปครับผม ตัวนี้จะไปหนึ่งดอลได้หรือไม่เรื่องนี้ไม่รู้ครับ นั่นไอนะครับผมชัดเจนมากเลยครับ ดีใจกับ น้องด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ วันก่อนที่เขาเข้าแล้วก็มาทักทายกันกับผมนะ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ หวังว่าให้ผ่านแนวยอดนี้ได้นะครับผม นะผ่านยอดนี้ได้นะครับ จิตวิทยาแนวต้านอยู่ประมาณหนึ่งบาทนะครับ อยู่โซนนี้นะครับ แนวต้านตัวนี้ถ้ามาดูกราฟของหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อนๆอาจจะอยู่แบบนี้ ก็สันนิษฐานกันเอาเองนะครับ ว่าเส้นสามเส้นเรียงสามสายนะครับ จะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่ หรือว่าแท่งนี้จะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่ ลุ้นกันต่อไปครับผม cos นะครับ ศูนย์จุดสองเจ็ด ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดสองเจ็ดสี่แปด นะครับผมนะครับ ทุบลงมาแล้ว นะครับ วันนี้บวก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โอเคครับมาอัปเดตสั้นๆ ครับผมจัดไปอีกตัวหนึ่งข้อประสบความสำเร็จอีกแล้ว